คลิปนี้ต้องดูนะครับ
อัวอยู่นี่ไง ลือจำอัวไม่ได้หรือไง ไม่ขออะไรมากนะคะไม่ขอมี
The Media เฮ้
สวัสดีค่ะ นุชนะคะ วันนี้อยู่กับนุชในรายการ The Media Special นะคะ วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้การทำภาพยนตร์โฆษณา และก็เกี่ยวกับการเขียนบทนะคะ วันนี้เพื่อนๆจะได้อยู่กับนุชทั้งวันเลยนะคะ ตามนุชมาดูเลยค่ะ
ตัวละครแต่ละฉากเนี่ยหรือวิธีคิดมันเป็นมายังไงเนี่ยอัมจะเล่าให้ฟังได้จากประสบการณ์นะคะเรื่องแรกเลยที่ทำให้อัมเข้าสู่วิชาชีพการเขียนบทภาพยนตร์เนี่ยค่ะก็คือภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ตอนนั้นอัมเขียนตอนอายุยี่สิบกว่าเนาะยังไม่ยี่สิบห้าก็อย่างที่บอกว่าจบนิเทศศาสตร์ก็จริงแต่ว่าไม่ได้จบด้านภาพยนตร์จบวาทวิทยาแต่ว่าทำไมถึงกลายมาเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้อันเนี้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วก็คิดว่ามันก็อาจจะเอาไปปรับใช้กับแต่ละท่านได้นะคะ
วันนี้ก็จะมาคุยกันนะคะเรื่องของหลักสูตรการเขียนบทภาพยนตร์ขั้นพื้นฐานค่ะในสิ่งที่จะเล่าให้ฟังอาจจะได้เห็นว่าแต่ละที่มาของไอเดียเนี่ยมันเริ่มต้นอย่างไรอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการเอาไปปรับใช้กับงานเนี่ยว่าบทภาพยนตร์หรือตัวหลายๆสื่อที่อำทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แค่ภาพยนตร์ซีรีส์ตัวไวรัลคลิปโฆษณา วี ที อาร์ ต่างๆเนี่ยมันใช้การเล่าเรื่องซึ่งบทภาพยนตร์เนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากคำว่า storytelling เนาะในวันนี้ค่ะธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยโอเคต้องยอมรับว่าในแง่ของคุณภาพหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงเพียงแต่ว่าใครจะสามารถนำเรื่องราวที่น่าสนใจของตัวเองเนี่ยออกมาให้กับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าเนี่ยได้เข้าใจนะเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากการเขียนบทภาพยนตร์แล้วอำก็ยังสอนในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของคอนเทนต์การตลาดอะไรเงี้ยมันก็มีบางส่วนที่สามารถเอาไปปรับใช้ในเรื่องของวิธีการเล่าเรื่องนะคะให้มันสนุกแล้วก็ให้มันจูงใจคนหลายๆท่านทำธุรกิจทำบริษัทมาเนี่ยมันมีที่มามีเรื่องราวก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าแต่ละชิ้นหรือว่าเป็นบริการแต่ละอย่างนะคะอำเชื่อว่าไอ้วิธีการลำดับความคิดในการเล่าเรื่องเนี่ยมันอาจจะทำให้ท่านเนี่ยมองเห็นจุดแข็งแล้วก็สตอรี่ที่ดีของตัวองค์กรแล้วก็สินค้าของแต่ละท่านเอง
เราจะต้องเข้าใจธรรมชาติของสื่อแต่ละประเภทก่อนว่ามันมีความต่างหรือมันมีความเหมือนกับการเขียนบทยังไง ภาษาในวรรณกรรมหรือภาษาในนวนิยายเนี่ยมันเป็นภาษาที่สวยอ่านแล้วมันละเมียดละไมมันสร้างภาพในหัวปูเหม่อมองเหนื่อยๆเธอปั่นจักรยานเพียงเพื่อจะออกกำลังกายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอายุเท่าไหร่ในความคิดของแต่ละท่าน เอาแค่นี้เลยนะคะมีคนอยู่ประมาณไม่เกินยี่สิบคนปูของแต่ละคนน่ะยังมีอายุไม่เท่ากันเลยทีนี้ถ้าเป็นบทภาพยนตร์นะคะบทภาพยนตร์จะไม่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น จะต้องทำให้เกิดภาพที่เคลียร์ที่สุด ปูหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ผมยาวรูปร่างอย่างไรเนี่ยมันจะต้องทำให้คนอ่านเกิดภาพชัดที่สุดเพื่อให้คนเนี่ยสมมุติว่าหลังจากที่อ่านแล้วเนี่ยมันเอาไปทำงาน ต้องไปหานักแสดงต้องไปเลือก casting หรือว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะทุกอย่างต้องเป็นภาพภาษาสวยๆเนี่ยมันจะอยู่ในวรรณกรรมเพราะว่าในภาพยนตร์มันจะใช้ภาษาที่เรียกว่าบรรยาย เพื่อให้คนเห็นภาพและเอาไปใช้งานต่อในทาง production แต่ว่ามันจะเป็นภาพที่ละเอียดขึ้น
ในนามของนักศึกษามีเดียรุ่นที่หนึ่งนะครับ ต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์นวพรบัณฑิตทองเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้มาได้มาให้ประสบการณ์และแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะครับว่าการเขียนบทละคร การเขียนบทภาพยนตร์ มันมีเฟรมเป็นยังไงบ้างนะครับ
วันนี้ได้ฟังเรื่องวิธีการเขียนบทภาพยนตร์ขั้นพื้นฐานนะครับ ได้รับประโยชน์เยอะมากจากพี่อำนะครับ สิ่งที่ได้ฟังในวันนี้ฮะสำหรับคนที่ดูแล้วเนี่ยผมเป็นคนนอกวงการไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเขียนบทใดทั้งสิ้นนะครับ ในฐานะของทำธุรกิจอ่ะมันเหมือนกับเราได้วิธีการคิด วิธีการเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆ ที่จะมาพูดออกมาได้ หรือจะอธิบายสิ่งที่เรามีอยู่ในเรื่องของธุรกิจนะครับ แต่สิ่งที่ที่ได้อยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของ storytelling วิธีการวางพล็อตในการอธิบาย วิธีการเล่าเรื่อง วิธีการมองเห็นทำให้คนสนใจ จุดพลิกผันตรงไหน ไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการเนี่ย ได้รับฟังจากวิทยากรนะครับพี่อำพูดถึงต่างๆ รู้สึกประทับใจมากๆเลย เพราะว่ามีตัวอย่างแต่ละเรื่องที่นำมาใช้ประโยชน์สำหรับเราได้อีกเพียบเลยฮะ
สิ่งที่ได้จากการที่เรามาฟังบรรยายนะคะก็ ก็มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น แล้วก็รู้จักในการเรียบเรียงเขียนอะไรได้มากขึ้น ชอบที่จะเรียนรู้ไปในสิ่งที่เราไม่รู้ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรารู้มากขึ้น ก็ดีมากเลยค่ะสำหรับหลักสูตรของ The Media นี่นะคะ
คลิปนี้ต้องดูนะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องการเขียนบทภาพยนตร์ แล้ววิทยากรที่มาบรรยายให้เราในวันนี้นะครับ เป็นคนที่ทำภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ เลย เช่น เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์แฟนฉัน หลาย ๆ เรื่องเลยเราเคยผ่านหูผ่านตาแล้วก็ได้ชมมาแน่นอนครับอ่าและสำหรับในวันนี้นะครับอาจารย์อมราพรแผ่นดินทองนะครับก็เป็นผู้บรรยายที่มาเจาะลึกนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเขียนบทนะผมก็ได้สรุปความคร่าวๆว่าการเขียนบทเนี่ยเราจะต้องมี logline logline นี่สำคัญมากก็คือการพูดถึงตัวละคร แล้วก็เขามีนิสัยอย่างไรทำอาชีพอะไรมีเป้าหมายอะไรในชีวิต ซึ่งก็จะเอามาจากเรื่องจริงในชีวิตของคนนี่แหละ หลังจากนั้นพอเป็น logline ใช่ไหมมันก็จะเป็นเรื่องของพล็อตเสร็จแล้วเนี่ยส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนที่ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยก็คือส่วนของ treatment คือมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ อะไรเงี้ยก็อันนี้ก็คือบทสรุปของการมาเรียนเขียนบทภาพยนตร์ในวันนี้นะฮะถ้าหากว่าใครอยากจะมาสัมผัส แล้วก็ได้รับกับบรรยากาศสนุกๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ The Media ในรุ่นที่ สอง หรือมาดูได้ในคลิปที่เรากำลังจะทำให้ดูตอนต่อไปนี้นะครับ
แอบแอบบอกได้ไหมว่ายังไงอะไรยังไง
ตรงนี้ตรงนี้เป็นเรื่องราวก็คืออันนี้มันจะเป็น สาม วินาทีแรกว่าเราจะฮุกคนดูว่ายังไง เราก็พยายาม brainstorm กันนะครับ เอาความคิดเห็นของแต่ละคนแล้วเราก็ร่างขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นวินาทีที่ สี่ ที่ ห้า เป็นต้นไปจนจบโฆษณาของเราเนี่ย เราก็กำลัง
ผลิตภัณฑ์
เรากำลังเขียนอยู่
เรากำลังจะ
ทีนี้ทีนี้ต้องเป็นเป็นช่วงของว่าอาม่าจะพูดว่าอะไรแล้ว นี่ไงอาม่า แล้วก็ต่อไปอาม่าจะพูดว่าอะไรเนี่ย เรากำลังจะเข้าถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วอาม่าจะพูดว่าอะไรขายของ
คำถามคือใครคืออาม่าดีกว่าตอนแรก ยังไงบ้างครับ
คะ
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้าง
เอ่อตอนนี้คือเรากำลังจะอ่าขายของของเพื่อนแล้วนะคะ จะเป็นเอ่อครีมนะคะ C Beauty ค่ะ จะเป็นเห็ดผลิตภัณฑ์จากเห็ดหลินจือเป็นเครื่องสำอางค่ะ อาม่าก็จะกลายเป็นสาวปิ๊งได้ ค่ะ
กาลเวลาไม่สามารถทำทำอะไรเขาได้
ความสำคัญของการทำธุรกิจคือ ต้องรู้ว่าคู่แข่งเขาทำอะไรกันบ้าง สิ่งนี้คือของที่สำคัญของเราจริง ๆ จริงจังมากเลย
ตอนนี้กลุ่มนุชก็กำลัง brainstorm กันอยู่ว่าเนี่ยเราจะทำโฆษณาออกมายังไงให้สู้กับทีมฝ่ายตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าของนุชเป็นยังไงบ้าง น้องเบส
สุวรรณก็จะมา
ตอนนี้ของเรา brainstorm ยังไงบ้างคะ
เอาไปเลย
นี่ค่ะ
อันนี้เลย
นี่ค่ะ ให้พี่เฮง
ทำอะไรนะเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่ะพี่เฮงตอนนี้ brainstorm ยังไงบ้าง
อ่า
เกิดอะไรครับผม
brainstorm ของกลุ่มเราโฆษณายังไงบ้าง
โห โฆษณานี้นะครับ เราใช้หลักมูนะมู marketing
มู
Getting getting
มู marketing
มูเกตติ้งนี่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 คนนี้เลยคนนี้เลยมูเกตติ้ง
มาเลยน้องนามา
มูเกตติ้งอันนี้
น้องนามา
อ่า
สินค้าของเราคือ Touch Care
ค่ะ เป็นแผ่นแปะฆ่าเชื้อนวัตกรรมใหม่อ่า
อ่าแล้วเราก็ไป X กับวัดจุฬามณีท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะท้าวเวสสุวรรณนะ
โดยมีคณะคณะเขาเรียกว่าสายบุญจากร้อยเอ็ด
อ่า
ขึ้นรถทัวร์มา พานางพานางเบสพานางเบส
นี่หัวหน้าคณะ ดูหัวหน้าคณะก่อน
พานางสาวเบสมา
อ่า
ตกงานอกหัก
ตกแล้ว
ตังก็ไม่มีหวยแดกมันทุกมือ
หวยแดกด้วย
มามาวัดนี้แล้วเฮงแล้วรวย
อืม
พอมาปุ๊บแก๊งนี้ก็จะไล่ลำจะไล่ลำทั้งแก๊งเลยมาไล่ลำถูกลิสต์ปกติเขามาไหว้เนี่ยที่อื่นเขาไหว้เนี่ยมันก็ได้ใน step หนึ่งแต่ที่นี่ไม่ได้ advance ต้องไล่ลำ
ต้องไล่ลำด้วย
พอไล่ลำเสร็จท้าวเวสสุวรรณชอบมาก
อ่า
เปิดเผยตัวมาเอาไปเลยดัสอะไรนะ Touch Care
Touch Care
Touch Care
Care ทุก touch มั่นใจทุกสัมผัส
Touch Care แคร์ทุก touch มั่นใจสัตว์เอาไปเลยลูก
เย
รวยรวยร้วยแปะหน้าผาก
แปะหน้าผากแปะหน้าผาก
พอผากพอแปะหน้าผากเสร็จเราจะมี sound ด้วยเปิดเพลง
ยังไงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามดูกันบนเวทีเลยค่ะ
บนเวทีนะคะเย้
ท้าวเวส ขอ ไม่ขออะไรมากนะท้าวเวสขอมี สามตัวตรงนะคะท่าน งวดนี้นะคะ
เอาไปสี่ตัว
มาครับองค์ลงองค์ลงแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมปลาบปลื้มใจให้กับท้าวเวสสุวรรณเป็นอย่างมาก
แล้วตอนนี้นะครับก็จะมีหลานๆนะครับ พากันเดินทางมาเพื่อที่จะมาไหว้อากงครับ โอเคครับทันใดนั้นนะครับ ก็จะมีเสียงลมพัด ของตกครับข้าวของตก
ทุกคนฟัง เบาๆนะ ขอได้ยินเสียงอีกทีนึงนะ อากงเขาพูดว่าอะไรบ้างนะ
ทำไมถึงไม่พาอาม่ามาไหว้อากงด้วย
อัวอยู่นี่ไง ลือจำอัวไม่ได้หรือไง ก็อัวตั้งแต่ลือที่แงแกไปอ่ะอัวก็ทาจีบิวตี้ทุกวันตั้งแต่หัวจรดเท้า ทำไมลือจำอัวไม่ได้
อยากจะมาพูดเรื่อง New Trend New Gen กับ Digital Media นะคะ คอนเซปต์ที่อยากจะมาเล่าวันนี้ก็คือว่า ไม่ว่าเราจะเกิดยุคไหนเราเป็น New Trend New Gen เสมอ ถ้าเราอยู่ในกระแสและเราทำตัวให้เป็นคนยุคใหม่ เราจะเป็นคนยุคใหม่ค่ะ เพราะว่าตัวเจ้าเองเนี่ยอยู่ตั้งแต่ยุค dialogue อะค่ะ เป็นการถ่ายด้วยฟิล์ม การถ่ายโฆษณา การถ่ายหนังเราใช้ฟิล์มหมด แต่วันนี้เราใช้ดิจิตอล เราก็ถือว่าเราทันยุคค่ะ เพราะฉะนั้นโดยหลักทั่วไปแล้วเราคิดว่าวันนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ยุคไหนคุณคือ New Gen ค่ะ และ New Trend วันนี้หลังจากที่เราพูดคุยแลกเปลี่ยนกันจบแล้วอะค่ะ เราคิดว่าทุกคนอาจจะสามารถนำไปปรับใช้ค่ะ ถ้าเกิดคุณมีธุรกิจ และคุณอยากจะทำหนังโฆษณาเหมือนอย่างที่บริษัทเรารับ คุณก็จะมีธีมในการ brief เพื่อให้ได้ภาพยนตร์โฆษณาที่เหมาะกับบริษัทของคุณ และในขณะเดียวกันนะคุณสามารถที่จะเอาหนังเนี่ยไปใช้ใน digital media ต่างๆ อย่างคุ้มค่าค่ะ เพราะว่าเราจะมีหลายครั้งที่เราเห็นว่าหนังหลังจากที่ออกไปแล้วเนี่ย เราเรียกภาษาเราว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำก็คือว่าไม่มีคนเห็นสินค้าเราไม่ได้ยอดขายเพิ่มขึ้น อะไรเป็น Key Success ในการทำภาพยนตร์โฆษณาเหล่านี้ วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ คอนเทนต์ในบ้านเราส่วนใหญ่ที่ success นะคะ ไม่รู้ว่าตรงกับอาร์มหรือเปล่าเมื่อกี้ก็คือว่า เรามีการพูดคุยกันค่ะว่าคอนเทนต์ที่โดน ประชาชนชาวไทยใช้คำนี้แล้วกันนะคะ คือคอนเทนต์ที่เป็นตลกผีหรือว่าดราม่า เราเรามักว่าจะมีสามแนวนี้ค่ะ ที่ที่เหมาะกับคนไทยแล้วก็คนไทยชอบดูนะคะ
ค่ะวันนี้ในคลาส The Media พี่หญิงได้มีโอกาสได้เรียนรู้ถึงวิธีการทำหนังโฆษณานะคะ แล้วก็ภาพยนตร์ค่ะจากพี่แจวนะ ซึ่งพี่หญิงมองว่าเป็นความรู้ใหม่ที่เราได้เห็นว่าหนังหนึ่งเรื่องอะค่ะจะจบออกมาแล้วมีคุณภาพที่ดีเนี่ยต้องมีโมเดล ห้า ซี เนี้ยค่ะพี่แจวเนี่ยได้นำเสนอเป็นวิทยานิพนธ์หรือเรียกว่าดุษฎีนิพนธ์ของปริญญาเอก พี่หญิงก็เลยมองว่ามันมีอีก C หนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะในการผลิตหนังผลิตโฆษณาก็คือ cost ค่ะ ก็เลยได้พูดคุยนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำกับพี่แจวว่า เอ๊ะควรจะมีอีก C หนึ่งเป็น หก C โดยที่เพิ่ม cost เข้าไปเพื่อที่จะให้ value ของ media หนังหรือโฆษณาค่ะ มีคุณภาพมากขึ้นจากการที่เราสามารถที่จะจัดการกับ cost นั้นให้ของราคาถูกลงแต่คุณภาพของของดีขึ้นค่ะสำหรับความคิดในวันนี้ที่ได้นะคะ ต้องขอบคุณ The Media Class เป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่ทำให้พี่หญิงได้สามารถใช้ความรู้นะคะ ที่เรียนจบปริญญาเอกมาช่วยให้กับ หลาย ๆ คนสามารถที่จะมีดุษฎีนิพนธ์ที่มีความสวยงามต่อไปในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้จากวิทยากรนะคะผู้ทรงเกียรติทั้งสองท่านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการเขียนบทภาพยนตร์นะคะแม้กระทั่งการทำโฆษณาต่างๆค่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้เราได้ไอเดียต่างๆกลับไปมากมายและเบสชอบมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นการเหมือนทบทวนบทเรียนที่แต่ก่อนเบสเคยเรียนเกี่ยวกับการเขียนบทภาพยนตร์นะคะแล้วตัวเองก็เคยมีโอกาสนะคะได้เล่นภาพยนตร์ด้วยค่ะแล้วก็วันนี้ได้ความรู้มากๆค่ะแล้วก็สนุกมากๆจริงๆค่ะแล้วทุกคนเนี่ยเพื่อนๆในรุ่นเนี่ย enjoy กันมากๆกับการทำเวิร์กช็อปนะคะ ยังไงนะคะก็ติดตามนะคะได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะกับ The Media ค่ะ